สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับผมก็วันนี้พบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพอเอิญว่ามีนานาถามผมมาเรื่องขนาดของรอกนะครับคือคุยกันในเรื่องของรอก Shimano นะครับเป็นรอกสปินนิ่งนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปนะครับ เกี่ยวกับ เทียบขนาดของรอกนะครับเพราะว่ามีนานาถามผมมาว่า นะครับแล้วรอกเบอร์ สองพันห้าร้อย กับเบอร์ สามพัน เนี่ยมันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงไหนบ้างนะครับ ก็ที่ผมมีตอนนี้เนี่ยผมมีเบอร์นะครับอ่ารอก Shimano Spin นะครับมีเบอร์ สามพัน กับ สองพันห้าร้อย นะครับก็จะมี Shimano Stradic นะครับปี สองพันสิบเก้า นะครับอ่า Shimano Vanford นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด และก็ Shimano Twin Power นะครับแหมนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเบอร์ C สามพัน นะครับก็ อ่ารหัสนะครับ รหัสของรอกนะครับตอนนี้นะที่อยู่ในมือผมเนี่ยนะครับ อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับอ่ะ คือ นะบางท่านก็บอกว่าแล้วแล้ว แล้ว body เบอร์ สามพัน จะเท่ากับเบอร์ สองพันห้าร้อย ไหม แล้ว เบอร์ สองพันห้าร้อย เอา spool เบอร์ สองพันห้าร้อย มาใส่ใน body เบอร์ สามพัน ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตอนนี้ก็มาทำคลิปกันสั้นๆนะครับก็สำหรับของรอก Shimano เนี่ยรหัสเนี่ยนะครับ รหัส ก็คือ เบอร์รอกนะครับเบอร์รอกถ้า ถ้ามีไม่มีตัว C นำหน้าเนี่ยนะครับก็คือเป็นเบอร์รอกปกตินะครับแต่ทีนี้วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะ มาให้ดูนะครับว่า ไอ้คำว่าที่มี C นำหน้าเนี่ยของรอก Shimano เนี่ยมันมันมันหมายความว่ายังไงนะครับก็ อ่าตอนนี้เดี๋ยวผมเทียบเทียบขนาดก่อนนะครับอันนี้เป็นรอก Stradic นะครับ Stradic C สามพัน นะครับรหัส C สามพัน ตัว C นำหน้านั่นคือว่า อ่ามาจากคำว่า compact นะครับ body มันก็จะ compact ซึ่ง มันจะไปเท่ากับ body ของเบอร์ สองพันห้าร้อย ปกตินะครับอ่านะครับ นี่นะครับแล้วก็ เอช จี ด้านหลังก็จะเป็นรอบคือรอบสูงเป็น high gear นะครับรอบสูงนะครับ ทีนี้มิติ body เบอร์ สองพันห้าร้อย กับเบอร์ สามพัน นะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูมิติตัวรอกนะครับ body ก่อนนะครับ body เห็นไหมครับเบอร์ สามพัน กับเบอร์ สองพันห้าร้อย ปกตินะครับ C สามพัน body ก็จะเท่ากับ อ่า เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับเนี่ยนะครับมันมิติมันใกล้เคียงกันมากๆนะครับคือเทียบคือถ้ามอง มองผ่านๆเนี่ยก็คือว่ามองว่ามันเท่ากันเลยนะครับอ่ะเท่ากันนะครับเพราะว่า บอกแล้วเป็น body C เนี่ยก็คือเป็น compact นะครับก็จะเท่ากับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับอ่านะครับนี่นะครับ อ่าเดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าวัดขนาดให้ดูนะครับผมก็ รีวิวนะครับให้น้าๆดูนะครับ ขนาดของ อ่า body นะครับเดี๋ยวจะวัดจากจุดกึ่งกลางตรงนี้นะครับ กึ่งกลางของ body นะให้ชนให้ชน ขารอกนะครับด้านบนกับชน body ข้างล่างนะครับเนี่ยครับ นี่มัน เก้าสิบหกจุดห้า นะครับ เก้าสิบหกจุดห้า อ่ะนะครับนี่คือ ความสูงนะครับของ body รอก Shimano Stradic นะครับทีนี้มาดู Vanford นะครับ Vanford body นะครับ อ่านะครับดูนะครับ เนี่ยครับ body มัน มันแทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับมันใกล้เคียงนิดเดียวนะครับอ่านะครับเพียงแค่ว่าไอ้ Vanford เนี่ย เขาเปลี่ยน body การดีไซน์ใหม่นะครับแต่ทีนี้ว่ามันก็ยังไม่ต่างอยู่ดีนะครับประมาณ เก้าสิบหก เก้าสิบห้า เนี่ยครับใกล้เคียงกันมากนะครับอ่ะนะครับส่วน ขารอกนะครับ อ่ะขารอก ขารอกความยาวของขารอกนะครับความยาวของขารอกนี่ถ้าเป็นตัว Stradic ปี สองพันสิบเก้า นี่ก็จะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด เซนนะครับ หกสิบเอ็ด เซน ถ้าเป็นตัว Vanford นะครับ อ่า Vanford เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ หกสิบสอง นะครับเนี่ยครับ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ก็ถือว่าเท่ากันนะครับเท่ากันนะครับ เท่ากันอ่านะครับ ทำไมขารอกผมมันไม่ค่อยเอ๊ะขานี่เท่ากันนะครับอ่ะทีนี้ ขนาดของโรเตอร์นะครับโรเตอร์ผมจะวัดยังไงเดีย เอาแบบ ที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ <laughs> อ่านับแค่วัดแค่ให้มันชนตัว โรเตอร์ซ้ายขวาแล้วกันนะครับเนี่ยครับนี้แล้วกันนะครับ ก็ประมาณหกสิบ ให้ชนน็อตนะให้ชนน็อตทั้งสองฝั่งนะครับ อ่าประมาณหกสิบเก้านะครับหกสิบเก้าเนี่ยครับขนาดโรเตอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูทางฝั่ง Stradic นะครับ Stradic เบอร์ สามพัน นะครับเบอร์ สามพัน Stradic นะครับ นี่ครับ ประมาณเจ็ดสิบสามนะครับอ่าโรเตอร์ก็ จะใหญ่กว่าขึ้นมาหน่อยนึงครับถ้าเป็นเบอร์ สามพัน นะครับ อ่านะครับ ทีนี้มิติของ spool นะครับ spool spool เบอร์ Stradic นะครับเบอร์ สามพัน นะครับ มีครับสี่สิบเจ็ดนะครับ สี่สิบเจ็ด ถ้าเป็น Vanford นะครับ Vanford สี่สิบห้า สี่สิบหก นะครับ Vanford สี่สิบหก นี่เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ มิติของรอกนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ระหว่างเบอร์ สามพัน นะครับ Stradic กับ Vanford ก็จริงๆแล้วมันก็เท่ากันเลยนะครับ ผมมองว่ามันเท่ากันเลยนะครับ อ่ะ เท่ากันเลย ต่างแค่โรเตอร์นิดหน่อยนะครับ โรเตอร์นิดหน่อย ทีนี้ spool นะครับ spool Vanford เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ ใส่กับ Stradic ได้ไหมนะครับ นะนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นะครับ ข้างในก็เหมือนกันนะครับ ข้างในครับ เหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยครับ ทุกอย่างเหมือนกันนะครับ อ่า เหมือนกันเลย ทีนี้ผมจะเอา spool กับฝาของ Vanford นะครับ จริงๆมันก็ฝาเดียวกันเนี่ยนะครับ <laughs> ใต้ spool ก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับ นี่ครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย อ่ะ ทีนี้ผมจะเอา spool ของ Vanford นะครับ มาใส่ Stradic เบอร์ สามพัน เนี่ยนะครับ ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่านะครับ ลองดูนะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ นี่ครับ ใส่ได้นะครับ ใส่ได้ อ่า ตรงนี้มันยังไม่เบียดนะครับ เนี่ยครับ ขอบของโรเตอร์ของของตัว Stradic ไม่เบียด ไม่เบียดขอบ spool นะครับ นี่ครับ ขึ้นลงสบายๆนะครับ อ่า คลิกเสียงดังปกตินะครับ อ่ะ ทีนี้เอา spool Stradic นะครับ เบอร์ สามพัน นะครับ มาใส่ Vanford นะครับ body Vanford เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ spool เบอร์ สามพัน นี่มาใส่เบอร์ สองพันห้าร้อย มันก็สบายๆอยู่แล้วนะครับ อ่า เนี่ยครับ ใส่ได้ครับ ปกตินะครับ นี่ฮะ ก็สวยไปอีกแบบนะครับ เอา เอาสตาร์ spool Stradic มาใส่ใน body ของ Vanford นะครับ อ่า นะครับ spool ของ Vanford นะครับ เดี๋ยววัดจากขอบนอกของ spool ของ Vanford ดูนะครับ นี่ สิบแปด นะครับ สิบแปดจุดห้า นะครับ สิบแปดจุดห้า เดี๋ยวลองดูของ Stradic นะครับ เบอร์ สามพัน นะครับ ขอบนอกนะครับ เอาขอบนอกนะครับ เท่ากันนะครับ สิบแปดจุดห้า เนี่ยครับ เท่ากันเลย spool ก็มีขนาดเท่ากันนะครับผม อ่านะครับ ตรงไหนอีก อ่ะ ขอบ spool ตรงนี้ ชั้นนอก ตรงนี้นะครับ สี่สิบห้า นะครับ นี่นะครับ เอาชนนี้ สี่สิบห้า นะครับ ของ Stradic เบอร์ สามพัน นะครับ ของ Vanford Vanford เบอร์ สามพัน ขอบ spool นะครับ กับขอบ spool ล่างนะครับ สี่สิบห้า เหมือนกันนะครับผม อ่า นะครับ ก็ สี่สิบห้า เหมือนกัน นี่นะครับ อ่ะ นะครับ เห็นไหมครับ ใส่ด้วยกันได้ อันนี้ก็ใส่ด้วยกันได้ แต่ถ้าสังเกตว่าถ้า Stradic เนี่ย ฝาเบรกนะครับ ฝาเบรก spool ของ Vanford ใส่ใน Stradic เนี่ย เห็นไหมครับ ฝาเบรกมันจะจมลงไปนิดนึงนะครับ ของ Vanford นะครับ แต่ว่าตัว ตัว spool ของ Stradic ที่ใส่ใน body ของ Vanford เนี่ย ไม่ได้จมนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า spool ของ Vanford มาใส่ใน body Stradic เนี่ย ฝาเบรกมันจมไปหน่อยนึง แต่ว่าถามว่าเบรกอยู่ไหมก็ยังอยู่ยังหนึบปกตินะครับ อ่า นะครับ นี่ครับ คลายข้อสงสัยสำหรับน้าๆนะครับ ที่อาจจะยังไม่ทราบตรงนี้ แต่ว่าน้าๆที่ทราบแล้วนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม <laughs> ก็ไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ พูดคุยกันนะครับ นะครับ นะครับ แล้วก็ Twin Power อ่ะเดี๋ยวมาดู Twin Power นะครับผม Twin Power เบอร์ สามพัน นะครับ เบอร์ สามพัน body นะครับ จะเท่ากับ Vanford ไหมนะครับ เบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ มิติก็ใกล้เคียงกันหมดนะครับ อ่า นะครับ C สามพัน นะครับ body นะครับ body ของ Twin Power C สามพัน อ่ะ รหัส C Compact เป็น body Compact นะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ กับเบอร์ สองพันห้าร้อย นะครับ นี่นะครับ แต่จุดที่มันแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ก็คือของเบอร์ spool เนี่ย คือ spool เบอร์ สามพัน อ่ะ มันจะลึกกว่านะครับ ถ้าใครไปดูสเปคได้นะครับ สเปค search อินเทอร์เน็ตเอาก็ได้นะครับ ก็ spool เนี่ยมันจะจุสายได้มากกว่านะครับ อ่ะ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะ นะครับ spool ของ Twin Power นะครับ เหมือนกันไหมกับ Vanford กับ Stradic นะครับ นี่ข้างในเหมือนกันนะครับเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวลองสับสลับ spool มาใส่ Vanford ดูนะ spool ของ Twin Power นะครับมาใส่ใน Vanford นะครับ นี่ ใส่ได้ครับใส่ได้นะครับ ใส่ด้วยกันได้นะครับโอ้สวยไปอีกแบบนึงเดี๋ยวลองใส่ spool Twin นะครับมาใส่ใน <laughs> body ของ ของอ่า Stradic ดูนะครับ นี่ spool Twin Power นะครับใส่ body ของ Stradic นะครับ ติดขัดไหม ไม่ติดขัดนะครับได้ปกติเลยนะครับ อ่านะครับ นี่ สรุปใส่ด้วยกันได้หมดนะครับแล้วก็ body นะครับก็ ใช้ด้วยกันได้นะครับ body สลับ spool นะครับก็นะครับ ประมาณนี้นะครับผมอ่ะนะครับ ก็ ใครก็สงสัยนะครับสำหรับที่นั่นนะสงสัยเรื่อง body เรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งเบอร์ สองพันห้าร้อย กับ สามพัน เนี่ยมันก็ แทบจะไม่ต่างกันเลยนะครับมันจะต่างแค่ ความลึกของ spool กับขนาดขนาดของโรเตอร์นิดหน่อยนะครับขนาดของโรเตอร์จะอาจจะไม่เท่ากันนะครับ อ่านะครับก็ส่วน spool เนี่ยก็สลับใส่ด้วยกันได้นะครับมิติตัวรอกนะครับแขน แขนเนี่ย แขนเบอร์ สามพัน อาจจะยาวกว่าเล็กน้อยนะครับ นะครับเบอร์ สามพัน อาจจะยาวกว่าเล็กน้อยเพราะว่าเนื่องจาก อ่า ด้วยสเปคด้วยนะครับถ้าเราจะดูข้างถ้าเราไปดูข้างกล่องเนี่ยการเก็บสายเนี่ยมันจะไม่เท่ากันนะครับ เนี่ยครับถ้าไปดูข้างกล่องเนี่ย การเก็บสายของเบอร์ สามพัน เนี่ยนะครับ อ่าหมุนหนึ่งรอบเนี่ยได้แปดสิบเก้าเซนนะครับอ่านะครับส่วนถ้าเป็น Vanford นี่นะครับ การเก็บสายนะครับ ถ้าเป็น Vanford เนี่ยการเก็บสายหนึ่งรอบได้เจ็ดสิบแปดเซนนะครับเนี่ยนะครับ อ่านะครับการเก็บสายจะไม่เท่ากันนะครับ ก็ตามเบอร์นะครับตามเบอร์ นะครับก็มีประมาณนี้นะครับผมสำหรับเรื่องขนาดของรอกนะครับทีนี้ ถ้าเป็นเบอร์ หนึ่งพัน ปกตินะครับ ตัว เบอร์ สองพัน ที่ขึ้นว่า ซี สองพัน เนี่ย body ก็จะเท่ากับเบอร์ หนึ่งพัน นะครับแต่ว่า spool อาจจะลึกกว่านะครับผม อ่ะเก็บสายได้มากกว่าและก็การหมุนเก็บสายเนี่ยก็คือในรอบการหมุนเนี่ยก็จะได้เยอะกว่าเบอร์ หนึ่งพัน นะครับแต่ body เท่ากันมิติรอกใกล้เคียงกันนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้า มีประโยชน์นะครับ ช่วยกันไลค์ช่วยกันกดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆ ได้นะครับผมอ่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และก็เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ